สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Live Interactive True AF นะครับ พวกเรา True AF6 ครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
วันนี้มาถ่ายปก Album เป็นครั้งแรก
ใช่
ซึ่งตื่นเต้น แล้วก็เหมือนเป็นไฮไลท์ของก็คือตัวตน
ไฮไลท์ของเราวันนี้เราจะเป็นการเปลี่ยนลุค
เป็นลุคเอาหลักๆเลยนุกนิกตัดผมสั้น
ของแต่ละคน
เปรี้ยวเชียว
นะ
นะ นิวตี้ก็นางแบบเชียว
โอ้เหรอมา
นะ แล้วก็คือของแต่ละคนก็จะเป็นตัวตนนะเจ้เนาะอย่างเจ้ก็จะเป็นเจ้มาก
เจ้าก็เป็นสาวหวาน
เหรอคะผมยาวสวัสดิ์ผม
ผมยาว
ใส่ปีกแมงทับค่ะ
ยาว
ใครบอกวันนี้เจ้ผมสั้นผมยาวนะ
ไหนสะบัดผมสิอ้าวโห
ทิ่มตาเลย
ทีหรือเปล่า
ของนุ้งนี้ก็จะสวยๆใสๆน่ารักน่ารัก
และนี่ก็จะสวยแบบสวยสวยหรูหรานี่เขาจะเท่แบบร็อกร็อกนะคะ
ครับ
อิดนี่เขาจะเท่แบบว่าแนวแนว
อ่า
หล่อแนวแนวเจ๊ก็จะแบบออกแนวเข้มเข้มดุดุน้องแอนออกแนวแบบว่าสวยแบบมียุคมีทันสมัยแบบดูแบบ
อ่า อืม
มนุษย์อวกาศ
อวกาศอันนี้เขาจะแบบสวยแบบเซ็กซี่อันนี้ก็สวยแบบเซ็กซี่นิดนึงอันนี้ก็จะสวยแบบว่า
แอบเซ็กซี่เล็กๆ
การเรื่อง
สวยสวยเมืองนอกอ่ะ
นะ
สวยแบบอลิเชียคีอ่ะอันนี้สวยมากสวยอินเตอร์อันนี้ก็จะสวย
yeah
ข้ามไป
แบบสวยซนๆสวย สวยดี
ไม่ใช่คือ character อยู่มันเป็นห้าวหา
สวยยังไง
เป็นสไตล์แบบ
เรื่อง
ห้าวหาเรื่องแต่เท่าที่ดูมาคือสงสัยหารักโอเค
ห้าวหาเรื่อง
คุณจาตอนนี้ก็จะเป็นแนวน่ารักน่ารักล่าเริงนะคะแล้วก็
นี่สวยที่สุดครับ
สวยที่สุดของนี้เป็น ดูแบบภูมิฐานถ้าดูแล้วดูภูมิฐานดูแบบว่าใส่รองเท้า
จะมีลูกเล่นจะ
สังเกตที่รองเท้านะ
มีลูกเล่นเฮ้ยไม่มา มันจะมีลูกเล่นครับคือลักษณะเพลงหรือลักษณะเราก็คือจะเป็นคนที่บอกว่ามี movement เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าก็จะมีลูกเล่นมากขึ้นดูจากรองเท้าเชือกหลุดแล้วแล้วก็เสื้อก็จะมีลูกเล่นมากขึ้นครับ
ก็จริงๆทุกคนยากหมดแต่ว่าเมื่อกี้แอบเห็นมีคนซ้อม
ใครอ่ะ
ก่อนไปถ่าย
มีอยู่คนเดียว
อ๋อไม่ต้องซ้อมมีท่านี้
ไม่ใช่เรามีท่าใหม่
อะไรอะไร
ไหน
เราลงปกเทปบางทีเราต้องมีท่าใหม่แต่ท่านี้เราไม่เอาแล้ว
ไหน
เอาแล้วท่าไหน
ไหน
ไม่บอก ต้องรอดูครับต้องรอดูใน Album
ก็มันมีอยู่หน้าเดียวค่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ ใช่ค่ะ มันไม่ได้ posture ที่ดูดีหรือแบบ position ที่ พอดีพอเหมาะกับหน้าตาค่ะคือหน้าตามันลำบากมากในการถ่ายทำนิดนึงก็เลยแบบว่าคือการถ่ายเขาต้องแบบว่าให้ดูทะมัดทะแมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตาม character ของแต่ละคนก็เลยจะต้องแบบว่าทำให้แบบดูท่ามันดูแบบดูแข็งแรงดูแกร่งนิดนึงก็เลยต้องกระโดดหลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาต้องการให้ดุค่ะให้หน้าดูแบบดุแบบดูแบบแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องแบบทำทั้งหน้าด้วยทั้งท่าด้วยบางทีก็แยกส่วนกันไม่ออกค่ะ
หนูนี่เกรงจนเป็นตะคริว พี่อีต้องมาช่วยนวดเลยอะแบบว่า
ดึงขาด่วน
เกรงจนเป็นตะคริวแบบมันต้องกระโดดแล้วกระโดดแล้วอย่างเดียวไม่พอใช่ไหมคะให้เขย่งขึ้นมาอีก แล้วก็เกรงอีกแล้วก็มือ <laughs> นั่นแหละค่ะ เป็นเหตุของการเป็นตะคริว แล้วจะอีกอ่ะ คนนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงโพส
ก็เขย่งเหมือนกันค่ะไม่ต้องวันนี้เขาสวยปล่อยเขาว่าเขาแบบ
เขาโชว์อยู่แล้ว ขย่งเหมือนกันค่ะขย่งเหมือนกัน
อีกเท่าที่ดูเมื่อกี้อีกมันต้องขมิบทั้งตัวเลยอะ
เออขมิบตูดแล้วก็แบบ โอ๊ย เยอะค่ะ
โพสแล้วดูแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดสำหรับแอนแอนมองว่าเป็นเจ๊แท็บเลย
ใช่บิ
คือมันไม่ว่าจะมุมไหน
อุ้ยจริงสวยจริงแบบ
เลิศ
คือมันไม่มีอะไรคือเขาเปิดเพลงแล้วเราก็แบบไปตามเพลงไงแต่ว่ามันลำบากคือปกติเวลาเราเต้นกับเพลงใช่ป่ะเราจะแบบว่าเราจะแบบ move ไปเรื่อยแต่อันนี้คือขาต้องอยู่ที่เดิมห้ามขยับไปได้แค่นี้ไปได้แค่นี้แล้วยกแขนสูงก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยก็ลำบากนิดนึงแล้วก็เรื่องปากคือแบบเวลาเราเต้นเราก็อยากจะมันใช่ป่ะเราก็อะไรเงี้ยอย่าเม้มปากค่ะอย่าเม้มค่ะปล่อยปากไว้ปล่อยปากไว้อะไรก็
อ่า
ตลกมาก
ถ้าไม่ต้องเจ๊เทปมีปัญหาเรื่องปากนิวก็เช่นกันค่ะ
เฮ้ย
ปากหนาไป ก็แบบลำบากมากอย่าเพเยอะอย่าเพเยอะก็ไม่ได้เพเยอะนะ ก็หนาของมันอยู่แล้ว
มันออกมาเอง
แล้วก็จุกค่ะกินเยอะแล้วมันต้องบิดตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
เออ
คุณจาซอนล่ะคะ
ก็ของหนูก็มีปัญหาเกี่ยวกับบางทีท่าได้แต่ว่าหน้าไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ปากแบบบางทีปากก็แบบไม่ได้กับท่าไม่ค่อยสัมพันธ์กับท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ของพี่กิ
ของพี่จะของกิจจะคล้ายๆแท็บบี้ครับ คือจะเป็นอารมณ์มี movement คือก็เขาพี่เขาบอกว่าให้ทำไปเลยแบบแล้วก็คือมี movement มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ สนุกดีสนุก
มิกเมื่อกี้โพสต์แบบไหนบ้าง
เขามีเหมือนกันก้นทั้งก้นเลยไปทั้งก้นเลยปวดมากแต่คือออกภาพก็ออกมาสวยมากเหมือนกันค่ะ
ใช้เวลานานไหม
นานนะ
นานใช่ปะ
นาน
ส่วนของผมก็จะเป็นแบบว่า ยังไงดีอะเท่ๆเท่ๆกวนๆใช่ใช่เท่ๆกวนๆออกมากันหน้าเดียว
แต่สุดท้ายออกมาก็หน้าเดียวปะ
โอเค
เฮ้ย เป็นผู้ชายขี้อายแหละครับ ยิ้มยิ้มเฉยๆมือก็ถูแหวนอยู่นั่นน่ะถูมันอยู่นั่นน่ะ
อ้าว
ถูถูไปถูมา
ผู้ชายที่อายแต่ดูการแต่งตัวมันไม่น่าอาย เป็นคนที่มั่นใจเลย
ทำเป็นอายอะไรอย่างเงี้ยครับ
Debutants AF The Album นะครับ ก็เป็นอะไรที่พวกเราตั้งใจแล้วก็ตื่นเต้น แล้วก็ พวกเราก็พยายามเต็มที่ครับที่จะทำให้ผลงานพวกเราดีที่สุดเพื่อทุกๆคนนะครับ แล้วก็นอกจากอัลบั้มของเราแล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตหน้าทั้ง 4 ภาคเลยเริ่มที่แรกนะครับ วันที่ 31 ตุลาคมที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ มี 2 รอบบ่าย 2 และ 1 ทุ่ม อย่าลืมตอนนี้เปิดจังหวัดแล้ว ก็รีบๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่าบัตรหมดเร็วมากๆ แล้วก็จะมีอีกนะครับ อีก 3 ภาคเจอกันแน่ๆ ที่อุดรธานีสุราษฎร์ธานี แล้วก็เชียงใหม่ครับ ส่วนรายละเอียดเรื่องวันนี้ติดตามกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็อยากจะฝากให้ติดตามผลงานของพวกเรานอกเหนือจากคอนเสิร์ตแล้วก็อัลบั้มด้วยนะครับ ทุกๆอย่างเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยก็ มีความตั้งใจและอยากจะทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อทุกๆคนครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ